เตรียมจัดส่งนะครับ จังหวัดสงขลา ผงเข็นนะครับ ไม่เอาเครื่อง ทำการล้างให้แล้วนะครับผม เป็นคันเก่าของผมนะครับผม อ่าลูกค้าอยากได้ไปขับไวๆครับ ขอซื้อต่อคันนี้ไปก่อน จัดไปครับผม ทำแท่นเครื่องให้ใหม่นะครับผม ทำแท่นเครื่อง หกจุดห้า แรง ตัวเก่าเป็นเก้าแรงนะครับอันนี้เป็น หกจุดห้า แรง อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อมเดี๋ยวไปขยับหาตำแหน่ง ของเพลานะครับให้ตรงกับสเตอร์ ถ้าเราเชื่อมไปแล้วถ้าเราเชื่อมไปปุ๊บลูกค้าก็จะไปแก้ลำบากนะครับ นี่เรายังไม่เชื่อมให้เราเชื่อมแค่ตัวนี้อยู่นะครับ เป็นไกด์ไปให้ นี่เป็นดิสหน้านะครับผม แบ่งๆกันเล่นนะครับผมคันนี้เป็นมือสองนะครับ ลูกค้าใจร้อนก็จัดไปก่อนนะครับผมคันนี้ เตรียมแพ็คของนะครับ